อิสรภาพทางการเงิน ฝันที่เป็นจริงด้วยการวางแผน อิสรภาพทางการเงินเป็นเป้าหมายของใครหลายคน เพราะมันหมายถึงการมีเงินและทรัพยากรเพียงพอที่จะใช้ชีวิตตามที่ต้องการโดยไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้ในแต่ละวันถึงแม้จะฟังดูเหมือนฝันที่ไกลแต่การวางแผนอย่างรอบคอบและมีวินัยสามารถทำให้ฝันนี้เป็นจริงได้ 1. เข้าใจความหมายของอิสรภาพทางการเงิน ก่อนจะเริ่มต้นวางแผนเราต้องเข้าใจว่าอิสรภาพทางการเงินไม่ได้หมายถึงการเป็นมหาเศรษฐีแต่หมายถึงการที่คุณสามารถใช้ชีวิตได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินเดือน จากการทำงานมีรายได้ที่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย และสามารถทำในสิ่งที่รัก หรือมีความสุขโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ตัวอย่างเป้าหมายอิสรภาพทางการเงิน มี Passive Income รายได้ที่เข้ามาโดยไม่ต้องทำงานหนัก เพียงพอต่อการดำรงชีวิต มีเงินสำรองในยามฉุกเฉินอย่างน้อย 6-12 เดือน ปลดหนี้ทั้งหมดและไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายรายวัน 2. วางเป้าหมายที่ชัดเจน การวางเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเป้าหมายเหล่านี้ ควรเป็นเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงวัดผลได้และมีเวลาที่ชัดเจนเช่น เก็บเงิน 1 ล้านบาทภายใน 5 ปี ลงทุนเพื่อให้มีรายได้ Passive Income เดือนละ 20,000 บาทภายใน 10 ปี 3. วางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ การวางแผนการเงินเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณก้าวไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น ขั้นตอนการวางแผนการเงิน ประเมินสถานการณ์ปัจจุบัน รายได้ต่อเดือน ค่าใช้จ่ายต่อเดือน หนี้สินและทรัพย์สินที่มีอยู่ จัดทำงบประมาณ Budgeting กำหนดเปอร์เซ็นต์การใช้เงิน เช่น 50% ค่าใช้จ่ายจำเป็น 20% การเก็บออม 30% ความบันเทิงหรือใช้จ่ายตามความต้องการ เก็บออมอย่างสม่ำเสมอ เปิดบัญชีเงินออมเฉพาะและตั้งเป้าเก็บออมทุกเดือน ใช้หลักจ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first ลดหนี้สิน จัดการหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน เช่นบัตรเครดิต หลีกเลี่ยงการก่อหนี้ใหม่ 4. สร้างรายได้หลากหลาย การพึ่งพารายได้เพียงทางเดียว เป็นความเสี่ยงเศรษฐีหลายคนมีแหล่งรายได้หลากหลายเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน แนวทางสร้างรายได้หลากหลาย Passive Income ลงทุนในหุ้นปันผลอสังหาริมทรัพย์หรือการปล่อยเช่า ธุรกิจเสริม เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่ไม่ต้องใช้เวลามาก Digital Income สร้างรายได้จากออนไลน์ เช่นการขายสินค้าการทำคอร์สออนไลน์ 5. ลงทุนเพื่อความมั่งคั่งระยะยาว การลงทุนเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง และก้าวสู่เป้าหมายอิสรภาพทางการเงิน ตัวอย่างการลงทุน กองทุนรวม เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นมีผู้จัดการกองทุนช่วยดูแล หุ้นเหมาะสำหรับผู้ที่มีความรู้และพร้อมรับความเสี่ยง อสังหาริมทรัพย์ เช่นการซื้อบ้านหรือคอนโดปล่อยเช่า ธุรกิจ ลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพ 6. สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน Emergency Fund เงินสำรองฉุกเฉินคือเงินที่คุณสามารถใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่นการตกงานหรือปัญหาสุขภาพ ควรมีเงินสำรองอย่างน้อย 6-12 เดือนของค่าใช้จ่ายที่จำเป็น 7. พัฒนานิสัยทางการเงินที่ดี ใช้จ่ายอย่างมีสติ วางแผนล่วงหน้าเสมอ หลีกเลี่ยงการใช้เงินไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น อ่านหนังสือหรือเรียนรู้เรื่องการเงินเพื่อเพิ่มความรู้ 8. วัดผลและปรับปรุงแผนการเงิน การวางแผนการเงินต้องมีการติดตามผลและปรับปรุงอยู่เสมอ เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง คำถามที่ควรถามตัวเองเป็นระยะ เป้าหมายทางการเงินของฉันยังชัดเจนอยู่ไหม ฉันสามารถออมเงินตามเป้าหมายที่วางไว้ได้หรือไม่ การลงทุนหรือแผนปัจจุบันของฉันยังเหมาะสมกับสถานการณ์หรือเปล่า บทสรุป อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลลัพธ์ของการวางแผนการมีวินัย และการทำงานอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นวันนี้ด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนวางแผนการเงินที่เหมาะสม และลงมือทำทีละขั้นตอนแล้ว คุณจะเห็นว่าความฝันของการมีอิสรภาพทางการเงินไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม วิธีคิดของเศรษฐีสำรวจแนวคิดและพฤติกรรมของคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงิน คนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินไม่ได้เพียงแค่โชคดีหรือเกิดมาในครอบครัวร่ำรวย แต่พวกเขามักมีแนวคิดและพฤติกรรมที่แตกต่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจน ต่อไปนี้คือแนวคิดและพฤติกรรมที่เศรษฐีส่วนใหญ่มีเหมือนกัน 1. คิดถึงผลลัพธ์ระยะยาว เศรษฐีให้ความสำคัญกับการวางแผนระยะยาวมากกว่าความสุขระยะสั้น พวกเขาพิจารณาว่าการตัดสินใจในวันนี้จะส่งผลต่ออนาคตอย่างไร เช่นการลงทุนในทรัพย์สิน แทนการซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือย พฤติกรรม ลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่เติบโตในระยะยาว เลือกใช้เงินเพื่อพัฒนาตัวเองเช่นการศึกษาการอบรม 2. สร้างแหล่งรายได้หลากหลาย เศรษฐีไม่พึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว พวกเขาสร้างรายได้จากหลายช่องทางเพื่อกระจายความเสี่ยงเช่น การลงทุนการเป็นเจ้าของธุรกิจ และการสร้างสินทรัพย์ที่สร้างรายได้แบบ Passive Income พฤติกรรม เริ่มต้นธุรกิจเสริมจากงานประจำ ใช้เงินทำงานแทนที่จะทำงานเพื่อเงินเช่นการปล่อยเช่าทรัพย์สิน 3. ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ เศรษฐีมีแนวคิดว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด พวกเขาอ่านหนังสือฟัง podcast หรือเข้าร่วมสัมมนาเพื่อเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ และเพิ่มทักษะ พฤติกรรม อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินการลงทุนและการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จมาก่อน 4. กล้าที่จะเสี่ยงอย่างชาญฉลาด เศรษฐีไม่ได้กลัวความเสี่ยงแต่พวกเขาคำนวณและวางแผนล่วงหน้าพวกเขาเลือกเสี่ยงในสิ่งที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่า พฤติกรรม ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน เรียนรู้จากความล้มเหลวและปรับปรุงแผนการ 5. จัดการเงินอย่างมีวินัย เศรษฐีรู้จักการใช้จ่ายอย่างมีวินัยพวกเขาเก็บออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอพวกเขาไม่ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น พฤติกรรม ตั้งงบประมาณรายเดือนและปฏิบัติตาม ออมเงินก่อนใช้จ่าย Pay yourself first 6. สร้างคุณค่าให้ผู้อื่น เศรษฐีมุ่งเน้นการสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น เพราะพวกเขารู้ว่าเมื่อตอบสนองความต้องการของคนจำนวนมาก ผลตอบแทนทางการเงินจะตามมา พฤติกรรม พัฒนาไอเดียหรือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาของคน มองหาวิธีสร้างผลกระทบเชิงบวกในวงกว้าง 7. โฟกัสที่การลงมือทำ เศรษฐีไม่หยุดแค่การคิดหรือฝันแต่พวกเขาลงมือทำทันทีพวกเขาเชื่อว่าไม่มีอะไรสำเร็จได้หากไม่มีการลงมือ พฤติกรรม ตั้งเป้าหมายชัดเจนและแบ่งแผนออกเป็นขั้นตอน เริ่มจากสิ่งเล็กๆแต่ทำอย่างสม่ำเสมอ 8. รายล้อมด้วยคนที่มีแนวคิดเดียวกัน สภาพแวดล้อมส่งผลต่อวิธีคิดของเราเศรษฐีมักอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีพลังบวกคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่พร้อมจะสนับสนุนกัน พฤติกรรม เข้าร่วมชุมชนหรือกลุ่มที่มีเป้าหมายคล้ายกัน ขอคำปรึกษาจาก mentor หรือคนที่เชี่ยวชาญ 9. ไม่หยุดแม้จะประสบความสำเร็จแล้ว แม้จะประสบความสำเร็จเศรษฐีก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองหรือขยายความสำเร็จพวกเขายังคงมองหาวิธีสร้างโอกาสใหม่ๆ พฤติกรรม ลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ เพื่อขยายโอกาส ให้ความสำคัญกับความก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต 10. มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน เศรษฐีไม่ได้กลัวความล้มเหลว เพราะพวกเขารู้ว่าทุกความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับปรุง พฤติกรรม วิเคราะห์ความล้มเหลวและหาสาเหตุ ใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันในการพัฒนา